สวัสดี FC นะคะ วันอังคารที่สดใส เราไปดูบุญรอดกัน ดาดาเข้ามาแล้ว ดาดาเข้ามาแล้ว ฝนตกทั้งวันทั้งคืนเลยนะคะ FC พายุบัวลอยนะคะ ตกทั้งวันทั้งคืนเลยนะคะ ไปดูคอกวัวเปียกหรือเปล่าเนาะนะคะ เช้าเช้ามาเราก็มาหาบุญเหลือบุญรอด ฝนโปรยๆนะคะโอ้ย ดูทำหน้าสลอนเลย หลอนรอ สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ สวัสดีค่ะ Good morning บุญรอด Good morning จ้า โอ้โหหญ้าหมดอีกแล้ว หญ้าหมดอีกแล้ว มีผู้ใหญ่ใจดี ซื้อที่ ฉีดแมลงให้นะ ผู้ใหญ่ใจดีพี่ทวีนะคะ FC พี่ทวี นะคะ ซื้อที่ ฉีดนะคะ ให้ มดหรือเปล่ามดหรือเปล่า ให้บุญเหลือบุญรอดนะคะ ไว้ฉีดขา นะฉีดขากันมาลงกันแมลงนะคะ ข่าวดีนะคะ ผู้ใหญ่ใจดี นะให้ นะ สั่งมาแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ดาด้าจัดการเนาะ นะเดี๋ยวมาฉีดเห็นไหมเวลาน้องวัวมันยกขา เพราะว่ามันมีแมลงนะ ยกขายก หางยกอะไรเงี้ย มันเจอแมลงนะคะ FC แมลงตอมค่ะนะเพราะฉะนั้นเพิ่นก็เลย ให้สั่งมานะคะ สั่งมาให้ฉีด น้องวัวนะคะ นะพื้นไม่แฉะนะ FC นี่ แห้งๆนะคะ นะเพราะว่ามันมีแกลบเนาะนะคะ ดูหญ้า ว้าว หญ้านะคะเริ่มขึ้นเยอะแล้วนะคะ ทุกคนดู นี่นะคะ เริ่มออกเยอะแล้วนะคะ ค่ะเริ่มออกเยอะแล้ว กำลังขึ้นอยู่เลยนะคะ ทุกคน นะดูบรรยากาศนะคะ ฝนตกแต่เช้าเลยนะคะ ตกทั้งวันทั้งคืนเลยนะคะ ทุกคน เดี๋ยววันนี้จะชวนดาด้าไปเกี่ยวหญ้า เนี่ยตรง ข้างๆร้านนะคะ เนี่ยข้างๆร้านนี่แหละ เดี๋ยวรอให้ดาด้ามาก่อนนะ ดาด้าก็กลับมาแล้วนะดาด้าก็ไป เขาเรียกว่า ไป เป็นเพื่อนป้านะป้าก็ไป เยี่ยมลุงนะคะเมื่อวานนี้นะก็มีน้องน้ำมนต์ไปด้วย นะ เป็นยังไงอยากออกแล้วบอกออกไม่ได้เด้ฝนตก ออกไม่ได้นะฝนตกนะ อยู่ในนั้นแหละ ทุกๆเช้าเราก็มาคุยกับวัวนะคะทุกคน มาคุยกับวัวนะนี่ถ้าเห็นหญ้าวันนี้ลุกแล้วนี่ นะ ถ้าเห็นหญ้านี่จะลุกกินแล้ว อันนี้ก็บอกไม่เป็นไรฝนตกก็นอนอยู่งี้แหละนะคะ <laughs> นะคะเหมือนเราเมื่อวานนี้ฝนตกทั้งวันเลยนะคะ FC ฝนตกทั้งวันไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะนอนเวน ถือว่าได้พักผ่อนนะก็เลยได้ตัดหญ้าช่วงหนึ่งที่ฝนหยุด <laughs> นะฝนหยุดก็เลยได้ตัดหญ้าช่วงหนึ่งนอกจากนั้นตกหมดเลยค่ะ ตกอย่างแรง นะคะเลยไม่ได้ทำอะไรเลยเมื่อวานนี้นะคะก็ถือว่าได้พักผ่อนนะคะจ้ะเพราะว่าตกทั้งวันเลยนะคะเพราะว่าพายุบัวลอยมานะแอนคิดว่าที่อื่นก็น่าจะมีผลกระทบเหมือนกันเนาะนะคะมีผลกระทบเหมือนกันกับพายุบัวลอยนะคะ ดู แม่บุญเหลือก็ดูนะฮะ ดูนั่งนิ่งเลยนะคะ ไม่หันไม่ลุกไม่หันเลยนะฮะ แต่บุญรอดนี้เล่นแต่เช้าเลย เล่นแต่เช้าเลยดู ไปเดี๋ยวเราไป ดูปลาไหม มีปลาเปล่า อันนี้ตรงข้ามเราก็เป็นสวนยางนะคะ แล้วก็มี บ้านนะคะของชาวบ้านเนาะ นะคะเพิ่นก็อยู่ที่นี่นะน่าจะอยู่ที่นี่ ตั้งนานแล้วนะคะ จ้ะ เพราะว่าอาจจะอยู่กรีดยางนะคะ เนาะมาปลูกเพิงอยู่ใกล้ๆเพราะว่าจะได้กรีดยาง ง่ายๆนะคะ อันนี้ก็ถือว่าโปรยๆนะคะไม่ได้ตกหนัก ไม่ได้ตกหนักมากเท่าไหร่นะคะ ข้าวก็กำลังตั้งท้องนะคะ ต้นไม้ที่เราปลูกนะก็ได้น้ำนะคะได้น้ำชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำนะคะ สดชื่นนะคะไม่ต้องรดน้ำนะคะ เดี๋ยวเราจะรดน้ำช่วงหน้าแล้งนะคะช่วงนี้หน้าฝนอยู่ก็ไม่ต้องรดนะคะก็ดีอย่างหนึ่งนะคะคือหน้าฝนเนี่ย เราประหยัดน้ำนะคะเราไม่ได้น้ำไม่ต้องใช้น้ำเยอะนะคะ น้ำนะดูนะฮะ ในทุ่งนาก็มีน้ำนะน้ำ เขาเรียกว่า ชาวนาชาวไร่ชาวสวนนะก็มีน้ำนะคะใช้กันนะคะบางคนก็รองน้ำไว้นะคะ มี อ่างน้ำมีโอ่งน้ำใหญ่ๆนะก็รองไว้น้ำฝนไว้ใช้นะคะ นิวนะคะอันนั้นก็เป็นสวนมันนะ FC นั่นก็เป็นสวนยาง นะคะเนี่ยเพิ่นตัดหญ้าแล้วก็โล่งๆโล่งๆนะคะ เห็นไหมหญ้าขึ้นมาอีกแล้ววันก่อนยังโล่งอยู่เลยนะคะอันนี้ก็ขึ้นมาอีกแล้วขึ้นเร็วมากเลยนะ ขึ้นเร็วมากแอนก็เดี๋ยวถ้า บริเวณตรงนี้นะคะ หญ้าขึ้นเยอะก็คงจะมาตัดนะมาตัดหญ้าอีก นะเพราะว่าจะได้เดินเห็น ทุ่งนานะคะจ้ะจะได้เห็นทุ่งนาจะได้ไม่รกนะคะจะได้ทุ่งนาจะได้ไม่รก เนาะ ส่วนข้างๆนี้นะคะดาด้าก็ นำผลไม้นะคะที่ป้าซื้อมานะคะมา ปลูกไว้นะคะเป็นผลไม้เนี่ยอยู่ข้างๆขอบๆตรงนี้นะคะ เป็นผลไม้เลยนะคะมี หลายอย่างเลยนะคะ FC นะ ต่อไปนะคะที่วังปู่ก็จะมี ผลไม้เยอะเลยนะคะหลายต้นไม่ต้องซื้อนะคะ บางต้นจะขึ้นหรือไม่ขึ้นก็ไม่เป็นไรค่ะนะถือว่าได้ปลูก นะถือว่าได้ปลูกเนาะ อ่ะไปทุกคน พาไปดูมือเหลือมรอดแล้วเนาะไม่เปียกแล้ว นะคะ ไป เดี๋ยวไปดูดาด้าซิตื่นหรือยัง ชวนดาด้าไปเกี่ยวหญ้า นะคะ ไป เมื่อวานคู่หูเรานะไปเยี่ยม นะไปเป็นเพื่อนป้านะ โอ้โหยุงกัดยุงกัดยุงเยอะ ยายวัว หญ้าไม่วัวไม่มีหญ้ากินเลย ฝนเริ่มโปรยๆแล้ว มันไม่ได้ตกหนักไปได้เนี่ยไปตรงหลังร้านนี่นะกล้วยทอดนี่นะ กลับมาถึงกี่ทุ่ม อ๋อนะคะกลับมาถึง ไปเกี่ยวหญ้าให้วัวนี่หลังร้านนี่นะ ไป FC ไป สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ FC ท่านมากค่ะ ฝากชมคลิปนะคะไม่ข้ามด่านเนาะขอบคุณ FC ท่านมากค่ะสวัสดีค่ะ